สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ BY Station ของเรามาอยู่กับเงินฝากของทางธนาคารธกสครับ โดยโครงการนี้มีชื่อว่า Up Level นะครับ มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดถึง แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูด้านในคลิปกันครับ สำหรับสลากชุด Up Level นี้จะเป็นเงินฝากนะครับ ประเภท Step Up นะ อายุโครงการอยู่ที่ สิบเอ็ด เดือนนะครับ ก็เป็นเงินฝากที่ดอกเบี้ยสูงนะครับ แต่จะคิดดอกเบี้ยเป็น Step Up นะครับ ตามชื่อโครงการเขานะฮะ โดยที่การคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นช่วงครับ โดยในช่วงแรกครับใน ห้า เดือนแรก ถ้าเราฝากกันตั้งแต่วันแรกนะ จะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ และในช่วงที่สองครับ อีก ห้า เดือนถัดไปนั้นจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ และในช่วงเดือนสุดท้ายนะครับ เดือนที่ สิบเอ็ด จะอยู่ที่อัตราดอกเบี้ย แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งถ้าเราเฉลี่ยทั้งโครงการแล้วเนี่ยนะฮะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ โดยจะเทียบเท่ากับเงินฝากประจำนะครับ ที่ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยนะฮะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ จะเปิดรับฝาก Up Level เนี่ยนะฮะ กันตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ครับ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หรือธนาคารจะแจ้งปิดในการรับฝากนะครับ เมื่อครบโครงการ ก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของโครงการนี้ก็จะอยู่ที่ระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะ ใครสนใจไปติดต่อกับธกส.ได้เลย โดยนะครับการรับฝากเขาก็จะแบ่งเป็นลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่ โดยลูกค้าเก่าเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าโครงการ Step Up สิบเอ็ด เดือนเดิมนะครับ ก็สามารถที่จะแจ้งความประสงค์ที่จะใช้ต่อได้เลยนะฮะ แล้วก็สำหรับลูกค้าใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อเงินฝากได้ โดยฝากกันขั้นต่ำนะครับ เริ่มกันที่ ห้าหมื่น บาท สูงสุดแล้วไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ และในส่วนของการรับดอกเบี้ยของตัวสลาก Up Level สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับ จะเป็นการรับดอกเบี้ยเป็นรายเดือนนะ โดยดอกเบี้ยนี้จะทบต้นเข้ามาในบัญชีของเรานะ ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนครับ โดยใครที่ต้องการที่จะถอนดอกเบี้ยไปใช้งานนั้น วันที่ สิบหก ก็สามารถถอนได้เลย แต่ถ้าใครไม่ได้ถอนดอกเบี้ยนั้นก็จะทบต้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้ดอกเบี้ยในเดือนถัดไปนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะ สำหรับใครนะครับที่สนใจที่จะเปิดบัญชีนะครับ ก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารธกส หรือติดต่อที่สาขาธกส ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ Call Center ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ครับ เปิดรับฝากกันตั้งแต่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกเจ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคม หกเจ็ด นะครับ สำหรับใครที่เปิดมาแล้วติดขัดประเด็นอะไรมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชม สวัสดีครับ